เมื่อการแข่งขันยังไม่มีผู้แพ้และผู้ชนะ พวกเขาจึงกลับมาอีกครั้งเพื่อหาความเป็นหนึ่งกับศึกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
เวลาเล่นกับคนที่กระดูกแข็งๆมันเจ็บโตแน่น้อง
ผมกับลูกทีม สิมาขย่มมึงให้เละเทะ
โตกับลูกพี่เฮาอ่ะมันคนระดับกัน ถอนตัวออกไปซะ
ผัวเมียเขาคุยกัน อยู่เฉยๆไว้บักแซกชุมพร
เมื่อโค้ชพร้อมเผด็จศึกเหล่านักรบทางเสียงเพลงก็พร้อมจับมือแท็กทีมลงสนามประโลง
ตัวพ่อในวงการเพลงลูกทุ่งหนึ่งในรายชื่อจะต้องมีชื่อ กูยง
มีพ่อก็ต้องมีแม่แต่ถ้าแพ้ก็อย่ามาว่ากันก็แล้วกัน ไอ้เฒ่า
ขนาดชื่อยังเก่งเลยลูกทุ่งแท้หรือฟิวชั่นผมก็เอาอยู่หมดแหละ
เรื่องร้องเรื่องเต้นใครๆก็รู้ว่าโบ มาค่ะ
แต่นี่มันยุค สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะคุณพี่ขอให้น้องเกิดบ้างเถอะค่ะ
เติมกำลังด้วยศิลปินชั้นแนวหน้าของเมืองไทยที่จะมาเพิ่มความดุเดือดให้สนามเพลงแห่งนี้แซคชุมแพธัญญาอาสยามการทัศนะ แนทสิริพงศ์ กวางจิรพันธ์ น้ำเตยไทดอนมิวสิก เข้มข้นขึ้นไปอีกขั้นกับสองหนุ่มสุดหล่อเสียงสวรรค์จากเวทีเพลงเอกแบงค์เฉลิมรัตน์โกตุลพันธนนท์พร้อมทั้งเหล่ายอดเพชรที่จะกลับมาเขย่าเวทีแห่งนี้ก้องฟอร์ซันมิวป๊อปปี้ วิทย์ป๋อม แดเนียลและอีกมากมายสงครามเพลงในครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปติดตามการแข่งขันสุดเข้มข้นเพชรตัดเพชรแท็กทีมสองศึกโคตรเพชร